ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้เปิดคลิปด้วยท้องฟ้าสีสีฟ้าเมฆนิดๆหน่อยๆหลังจากที่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกมาหลายวันนะครับ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับเล้ง ที ที Smile Car ครับ วันนี้มีรุ่นใหญ่ SUV ในตำนานมาเสนอครับ นี่เลยครับแฟนๆ CR-V ครับ สองจุดสี่ อี นะครับ สองจุดสี่ อี ทู ดับเบิลยู Drive นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับเจ็ดที่นั่งใช้งานไปเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่เลยครับ ใครกำลังมองหา CR-V Generation นี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูซอกมุม นะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมเปิดก่อนเลยฟ้าบ นั่นแน่ มาเลยครับ ดูตะเข็บไม่เจ็บตัว มีตั้งแต่อ่า ห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่ง ขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อ ดีเซล เบนซิน มีให้เลือกเยอะมากนะครับ สลักคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับเบนซินอ้าว ดูเลยครับแทนแทนนี่เลยปิ้งก่อนอันดับแรก น็อตฝากระโปรงนะครับ สภาพนี้เลยปิ้งนี่ไม่เคยไขเป็นแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปดูตะเข็บเลยครับ นี่วงกลมทุกวงต้องกลมเปี้ยนะฮะ สังเกตสติกเกอร์ ตัวนี้มีสติกเกอร์ฝากระโปรงสองจุดจุดแรกคือนี่นะครับ นี่อีกจุดหนึ่งคือ มอกนี่ครับมอก อ่านี่นะครับ ภายในเรียบร้อยดีนะครับน่าลองดูเลยครับใครกำลังหาโฉมนี้อ่ะ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ตัวนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ถ้า ท่านใดที่กำลังหา CR-V โฉมนี้แล้ว อยากหาตัวเบนซินที่ประหยัดน้ำมัน ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับจะประหยัดน้ำมันกว่าตัว โฟร์ wheel นะฮะ ราคาก็จะย่อมเยาวกว่า ขับทางไกลทางใกล้สบายครับ CR-V ตัวนี้เจ้าของดูแลเข้าสู่ตามระยะครั้งสุดท้ายเข้า B-Quik มาหนึ่งครั้งครับ เท่าที่สอบถามจากลูกค้าอ่ะตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับนี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้า เจ็ดที่นั่งนะครับนี่ ชืบนี่ เบาะหลังนี่ไม่เคยใช้เลย น่าจะวางของเล็กน้อย นี่ ครับ เดี๋ยวลองดูน็อตฝาท้ายหน่อยครับเป็นยังไงนี่ สภาพน็อตฝาท้ายที่ไม่เคยไขไม่ไม่เคยไขนะครับเป็นแบบนี้ วงประตูฝาท้ายเป็นยังไงร่องรับน้ำยังไงเดี๋ยวคุณน้ำผึ้งถ่ายให้ดูครับ ระบบความปลอดภัยมีพร้อม ไฟหน้าปรับสูงต่ำจากในห้องโดยสารนะครับ Cruise Control Multifunction มีพร้อมการใช้งาน ระบบช่วยลงเขาขึ้นเนินขึ้นเขานะครับมีหมด นะครับ อ้าวเหมือนเคยครับที่ผมเคยถ่ายในหลายๆคลิป ซื้อ Honda ขอดูสิ่งนี้สำคัญมากนะครับ ถ้ารถยังไม่ปัจจุบันจะเป็นเล่มหนาๆอ้วนๆนะครับรุ่นใหม่ๆตัวนี้ยังเป็นเล่มบางอยู่เปิดเข้ามาหน้าแรกปุ๊บ สองจุดสี่ อี นะครับรุ่นระบุชัดเจนไม่ต้องกลัวถูกหลอก ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหา ซี อาร์ วี โฉมนี้นะครับตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนแล้วเสร็จ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเจ้าของเดียวจากป้ายแดงเลขไมล์ตีกลมๆ หกหมื่น นะ ไม่เกิน หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับมีตำหนิตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยนะครับ สนใจทักมาเลยครับที่ ที ที Smile Car ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ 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 เก้า สี่ นะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ห้า สอง นะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับจัดไฟแนนซ์ได้สอบถามได้เลยมีปัญหาแบ็คลิสต์ด้านใดแจ้งได้นะครับเราหาทางออกร่วมกัน หรือ สนใจยังไงไม่สะดวกโทร ไลน์แอดข้างล่างนี่ก่อน ไลน์ถามได้เลยนะครับผมตอบทุกคำถามหรือน้องพึ่งที่เป็นตากล้องตอนนี้ก็ตอบ นะครับอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าเราอยู่กันแค่ สองคนสามคนนะครับช่วยกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ